HTC U24 Pro เป็นโทรศัพท์มือถือที่มีสเปคที่แรง มีหน้าจอ OLED ขนาด 6.8 นิ้ว ลื่นไหลด้วย refresh rate 120Hz ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 และกล้อง telephoto 50 ล้านพิกเซล สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน และคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ HTC หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะเพราะเป็นมือถือแบบดังในสมัยก่อนอะไรเงี้ย และรุ่นนี้ก็มีการเปิดตัวนะครับ ก็คือ HTC U24 Pro ซึ่งจัดเต็มในเรื่องของหน้าจอ OLED ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz คือมาครบหมดเลย ไฟแฟลช LED นู่นนี่นั่นนะครับ ใส่มาเต็มไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 3 แล้วก็มีกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล telephoto 50 ล้านพิกเซลด้วย โดยเปิดราคามาเพียงแค่ 21,500 บาทครับ มือถือรุ่นนี้นอกจากหน้าจอ OLED แล้วความละเอียดนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย refresh rate 120 Hz แล้ว มีอีกจุดหนึ่งก็คือกันน้ำกันฝุ่น IP67 ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดี และในเรื่องของกล้องหลังก็ถือว่าไม่น้อยหน้าให้มา 3 ตัว กล้องหน้า 1 ตัวนะครับ โดยเลนส์หลักเขาอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ชิปเซ็ตก็ถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดี ไปจนถึงในเรื่องของ RAM นะครับ ก็ให้มาเยอะนะครับ 12 กิกสูงสุด แล้วก็ ROM 256 กิกด้วยนะครับ สามารถเพิ่มเมมได้ แบตเตอรี่ 4,600 มิลลิแอมป์ Power Delivery 3.0 Quick Charge 4.0 นะครับ ชาร์จได้เร็วมากยิ่งขึ้น รูหูฟัง 3.5 มิลก็มีมาให้นะครับ มาพร้อมกับ Android 14 มีฟีเจอร์น่าสนใจ รุ่นนี้รองรับการจับคู่กับแว่น VR นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เผื่อแบบบางคนแบบอยากลอง VR อะไรอย่างนี้นะ Virtual Reality นะครับ NFC มีมาให้นะครับ มี2สีก็คือสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะครับ เริ่มต้นที่ RAM 12 กิกหน่วยความจำ256 จะอยู่ที่ 18,990 ในราคาราวๆแปลเป็นไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับ ซึ่งเป็นสกุลเงินต่างประเทศแล้วก็แปลเป็นไทยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ไม่แน่ใจแหละคิดว่าคงไม่ทำตลาดในประเทศไทยหรอก แต่ถ้าอยากได้กันก็คงต้องเป็นเครื่องหิ้วนะครับรุ่นนี้ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย